สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาไร่อีกคือเก่าล่ะจ้า พามาไถไร่จ้า ลงผานสาม เตรียมดินไว้ปลูกมัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้า มาเบิ่งดินจ้า ไถแล้วสิเป็นจั่งใด ร่วนซุยดีบ่ มาเบิ่งนำกันจ้า เนี่ยจ้า ดินก็ร่วนซุยดีอยู่ เหมาะแก่การปลูกเลยจ้า ใส่เครื่องปลูกมันก็งามเด้อจ้า ถ้าเราเตรียมดินได้ก็ปลูกมันได้ง่าย ใช้เครื่องปลูกก็ง่ายจ้า